เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะผมจะบอกว่าใครที่ไม่เคยเห็นหน้าพี่เวฟนะครับอืมเข้ามาใน เฟซบุ๊ก นะครับ นี่หน้าพี่แชมป์ เค อาร์ เค ครับ นี่หน้าพี่เวฟ รอป้ารอป้ารอป้าล่ะ รอไหม โพสต์ก่อนดีกว่า นี่นะครับ นี่ หน้าพี่เวฟ อยากจะบอกเขา ผมเห็นคลิปเมื่อกี้นี่ ฮามาก เดี๋ยวผมให้ดู ตลกมาก เอาไหนวะ ที่มันใส่เสื้อดำนะนะ นะ โคตรตลกเลย โคตรจะตลกเลย นี่เพื่อนเพื่อนผมนะครับมันชื่อดีมนะครับ ชื่อจริงมันชื่อพัชรีนะครับ นี่พี่แชมป์ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ดูนี่นี่ ตลกมาก ทุกทุกคนหัวเราะนี่ นะ เฟซผมนะครับเว็บคุงบิบิ เหมือนพี่เวฟเลยแหละ แต่มันรูปไม่เหมือนกัน พี่เต้ พี่เต้พี่เต้ ตั้งแต่ตอนไหนวะแปดธันวาคมเวลา ไม่รู้ พี่เต้อยู่ อ๋อรู้แล้ว รู้แล้วแป๊บเดียว เดี๋ยว ผมขอไปค้นหาก่อนนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ เอา คลิปนี้จะนานไปหน่อย ผมหาตัว ตัวนี้ตัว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  ผมตัดคลิปเลยแล้วกัน ตัด เอาละฮะ หลังจากที่ผมตัดคลิปไปนะครับ นี่เฟซพี่เต้ผมได้ เพิ่มเพื่อนแล้ว เพิ่มเป็นเพื่อนแล้ว ติดตามผู้ติดตาม เน็ตมันจะกากไปไหน ฮานามิ น้องอิง แต่คนไม่ดีอ่ะ พี่เวฟอ่ะ พี่เวฟ โคตรดี เออ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะครับ ลาก่อนท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย